นิสสันอเมร่ารุ่นท็อปสุดอย่างคันนี้ มาด้วยสี Radiant Red ในราคาสุดเบา ผ่อนเพียง 8,000 บาท ฟรีดาวน์ด้วยนะคะ แถมฟรีชุดแต่ง Maximus มูลค่า 20,000 บาท ค่ะ และตอนนี้นะคะเวก็อยู่กับนิสสันอเมร่า 1.0 Sport Tech VL Turbo นะคะ คันนี้เป็นปี 2022.23 นั่นเอง มาด้วยเลขไมล์เพียง 5,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะจะดีไซน์มาทรงสวยงามแบบนี้เลย สเกิร์ตให้รอบคันนะคะ เป็นของ Maximus มูลค่า 20,000 บาท ด้านข้างนะคะล้ออลลอยสี two-tone ยางนะคะ เป็นปี 2023 เช่นกัน กระจกมองข้างเป็นแบบพับไฟฟ้า พร้อมกล้อง 360 องศารอบคันนั่นเองค่ะ ด้านท้ายของเขานะคะ มีกล้องมองหลังเพิ่มความปลอดภัยในการถอยจอด ภายในของเขาจะได้เป็นโทน สีดำตัดกับสีแดงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเลขไมล์เพียง 5,900 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นถือว่าน้อยมากๆเลย คอนโซลกลางจะได้เป็นแบบ touch screen นะคะ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ ระบบแอร์ของเขาก็จะได้เป็นแบบออโต้แล้วนะคะ ระบบเกียร์ออโต้ค่ะ เดี๋ยวเวจะพาชมเม็ดอาร์ตบอกเลยว่าเม็ดอาร์ตเดิมแท้ไม่มีจิ้มมาแน่นอน สภาพโครงสร้างนะคะ รับประกันได้เลยสำหรับคันนี้บอกเลยว่าผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 บาทเท่านั้นฟรีดาวน์0%ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยเลยค่ะ และที่สำคัญคันนี้รับประกันศูนย์ถึงปี 2026 หรือเลขไมล์ถึง 100,000 กิโลเมตรนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถคอมเมนต์ชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าค่ะ รักรถ รักคุณค่ะ